สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเสุสิดาคณะสริวงนะคะกับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ค่ะกับการพบกันในครั้งนี้ของเราเป็นครั้งที่2แล้วนะคะค่ะคุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและตอบคําถามของคุณครูท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันค่ะ <to> การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นคะคะในระดับชั้นเัธยมศึกศรรษาตอนปลายของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อันด้วยกันก็คือการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ตะวันตกและการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ตะวันออกค่ะ <nella>? <ulators> สําหรับคาบนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบบตะวันตกค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการแบ่งช่วงเวลาตามแบบสากลนั่นเองค่ะ การแบ่งช่วงเวลาตามแบบสากลนะคะนักเรียนก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันนะคะโดยช่วงแรกเนี่ยจะเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะก็จะมีการแบ่งแยกยุคออกไปย่อยๆอีกนะคะโดยดูจากการแบ่งตามลักษณะเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็แบ่งตามลักษณะของการดำรงชีวิตค่ะและอีกอันนึงนะคะก็คือสมัยประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งในของตะวันตกเนี่ย จะแบ่งออกเป็น4ี่ยุคด้วยกันนะคะก็คือสมัยโบราณสมัยกลางสมัยใหม่แล้วก็สมัยแล้วก็ยุคร่วมสมัยนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะยุคก,ก่อนประวัติศาสตร์นะคะมีอายุยาวนานมากค่ะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการแบ่งแยกย่อยนะคะโดยมีหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งยุคออกไปเนี่ยก็คือความเจริญก้าวหน้าหรือพัฒนาการในการดํารงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ผู้ศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในสมัยก่อนวัติศาสตร์ที่สําคัญก็คือนักโบราณคดีนั่นเองค่ะโดยอาศัยจากหลักฐานเกี่ยวกับโครงกระดูกมนุษย์เครื่องมือเครื่องใช้เช่นอาวุธต่างๆเครื่องมือหินเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับกระดูกของสัตว์ที่มนุษย์ทำมาเป็นอาหารนะคะแล้วก็ถ้ำเพิงผาภาพวาดที่มนุษย์อาศัยและวาด ไว้นั่นเองนะคะซึ่งในยุคสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกทั้งสิ้นนะคะ4ยุคด้วยกันนะคะยุคแรกเนี่ยก็จะเรียกว่ายุคหินเก่าค่ะจริงๆแล้วยุคหินเก่าเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่อายุ3.5-5ล้านปีล่วงมาแล้วนะคะนักเรียนรองลงมาก็คือยุคหินกลางแล้วก็ยุคหินใหม่ค่ะแล้วก็เป็นยุคโลหะนะคะจะแบ่งออกเป็น2ยุคด้วยกันก็คือยุคสมธิ์แล้วก็ยุคเหล็กนั่นเองนะคะที่เรามาดูยุคหินเก่า ยุคหินเก่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่อย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่แรกนะคะก็คือเริ่มแต่3.5ถึง5ล้านปีล่วงแล้วนะคะนะคะซึ่งยุคนี้เนี่ยได้มาจากการพบเครื่องมือที่มนุษย์ในยุคนั้นใช้ในการดํารงชีวิตซึ่งการดำรงชีวิตของมนุษย์ยุคนั้นเนี่ยทำมาจากหินตามธรรมชาติค่ะโครงกระดูกมนุษย์ในยุคนี้นะคะเราพบที่เก่าแก่ที่สุดก็คืออยู่ในประเทศแทนซาเนียประเทศเคนยาประเทศเอธิโอเปียในแถบทวีปแอฟริกานั่นเองค่ะส่วนในทวีปอื่นนะคะก็ยังเป็น โครงกระดูกที่มีอายุน้อยอยู่นะคะมนุษย์ในยุคหินเก่าเนี่ยมีลักษณะก็คือเป็นพวกเร่ร่อนค่ะล่าสัตว์เก็บของป่าเป็นอาหารแล้วก็รู้จักใช้ไฟอาศัยอยู่ในถ้าเพิงผาเพื่อหลบฝนหรือป้องกันสัตว์ร้ายค่ะครอบครัวนะคะเป็นพื้นฐานของสังคมจะมีผู้นําชนเผ่าเดียวกันรวมกันเป็นกลุ่มนะคะอยู่ประมาณ30-50คนค่ะพัฒนาการที่สําคัญของมนุษย์ยุคหินเก่านะคะก็คือการใช้สติปัญญานนัเองค่ะมีเหตุผลในก,รการกระทํานะคะ แล้วก็มีความคิดมีการพูดมีพิธีการฝังศพนะคะมีการสร้างสารรค์งานศิลปะโดยวาดภาพบนผนังถ้ำหรือเพิงผารู้จักใช้ไฟเพื่อทําให้เกิดความอบอุน่นให้เกิดความปลอดภยัดภยนะคะแล้วก็เพื่อปรุงอาหารค่ะ,ะการเริ่มต้นของรุยุงหินเก่าเนี่ยเริ่มต้นและก็สิ้นสุดไม่พร้อมกันนะคะในแต่ละยุคนั่นเองอันนี้นักเรียนคุณครูให้นักเรียนเห็นภาพนะคะก็คือพัฒนาการของมนุษย์นั่นเองที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ เราก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะจนเข้าสู่ยุคโฮโมซาเปียนเองนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นมนุษย์ดิวอทคัสนะคะ or า a t i o p t i c u s นะคะแล้วก็รามาพิทิคัสนะคะนี่แอนเดอรนะคะแล้วก็โคมันยองค่ะแล้วก็เป็นสุดท้ายนะคะเดินต,ตรงๆนะคะก็คือมนุษย์โฮโมซาเปียนนะคะแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆอ,อีกนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้เห็นสาวคนนี้ไหมเอ่ยคนนี้นะคะเป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะซึ่งพบในทวีปแอฟ,ฟริกาค่ะในปีคศ1974ค่ะซึ่งน้องคนนี้นะคะมีอายุถึง3.2ล้านปีเลยเธอมีชื่อว่าลูซี่ค่ะอ,อีกคนนึงนะคะเป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะซึ่งพบที่ประเทศเอธิโอเปียในทวีปแอฟ,ฟริกาในปีคศักรา1992ค่ะมีอายุ4.4ล้านปี ผู้ศึกษามนุษย์สมัยก่อนวัาสร์ที่สําคัญได้แก่นักโบราณคดีนะคะก็อาศัยเครื่องมือเครื่องใช้นะคะแล้วก็พบใช้หนุ่มคนนี้นะคะแล้วก็ให้ชื่อของเขาว่าชื่ออาร์ดีนั่นเองค่ะอ่านี่เป็นภาพของมนุษย์ยุคหินเก่านะคะอ่าอย่างที่บอกไปค่ะเป็นพวกเร่ร่อนค่ะละา่าสัตว์เก็บของป่าเป็นอาหารอาศัยอยู่ในถ้ำนะคะรวมกัน30 50ถึงคนค่ะแล้วเขาก็รู้จักการใช้ไฟนะคะมีเหตุผลมีภาษาพูดมีการฝังศพมีความคิดสร้างสรรค์นในเรื่องของงานศิลป,ปะต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของมนุษย์ต่างๆนะคะในยุคหินนะคะก็จะมีมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลนะคะมนุษย์ชวามนุษย์ปักกิ่งมนุษย์โครมันยองนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นภาพวาดอยู่ในถ้ำนะคะซึ่งมนุษย์เนี่ยได้วาดภาพลงไปไว้นะคะก็เป็นภาพโบราณสถานนะคะทําให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของมนุษย์ในยุคต่างๆนั่นเองค่ะค่ะสำหรับยุคหินใหม่นะคะ ยุคหินใหม่เริ่มประมาณ1 0 0 0 0ห0ถึงปีล่วงมาแล้วนะคะแต่บางที่อาจจะเริ่มก่อนนะคะชื่อของยุคนี้นะคะได้มาจากการพบเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ที่ทำด้วยหินและมีการทําให้เหมาะสมกับการดํารงชีิตมากขึ้นโดยการขัดแต่งให้มีคนสามารถจับได้ถนัดนะคะลักษณะสําคัญของยุคนี้ก็คือมนุษย์เนี่ยเข้าสู่ยุคสังคมเกษตรกรรมค่ะมีการเพาะปลูกตั้งดินฐานอยู่เป็นชุมชนแล้วก็มีการจัดระเบียบการปกครองค่ะ จากหลักฐานนะคะเขาพบว่าเกษตรกรรมที่เริ่มต้นที่ภูมิภาคตะวันออกใกล้สมัยโบราณในแถบเมโสโปเตเมียค่ะหรือดินแดนโบราณบริเวณแม่น้ําไทกริสยูเฟติสนั่นเองนะคะโดยมนุษย์ในยุคหินใหม่เริ่มเรียนรู้การเพาะปลูกพืชที่ปลูกในระยะแรกๆก็คือข้าวสาลีกับข้าวบาเลค่ะรู้จักนําสัตว์ป่ามาเลี้ยงสัตว์ชนิดแรกๆที่นํามาเลี้ยงก็จะเป็นแกะกับแพะนั่นเองค่ะการที่มนุษย์ยรู้จักเพาะปลูกและนําสัตว์มาเลี้ยงทําให้มนุษย์เป็นต้องเร่ร่อนเก็บหาอาหารและล่าสัตว์ ดังนั้นจึงมีการตั้งถินฐานและอาศัยอยู่เป็นชุมชนจนกลายเป็นเมืองค่ะสังคมก็มีขนาดใหญ่ขึ้นการจัดระเบียบการปกครองจึงเกิดขึ้นเพื่อความสงบสุขการพัฒนาของมนุษย์ในยุคหินใหม่ดักรคารคด,คดีเรียกบางคนก็เรียกยุคนี้ว่าการปฏิวัติยุคหินใหม่และนับเป็นคลื่นลูกที่หนึ่งในการปฏิวัติของนุษยชาติค่ะ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นการปฏิวัติเกษตรกรรมนั่นเองนะคะเพราะถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านการเกษตรที่สําคัญการเริ่มและสิ้นสุดของยุคใหม่ยุคหินใหม่นะคะในแต่ละภูมิภาคก็จะมีการเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ,ะต่อมาอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะของมนุษย์ยุคหินใหม่นะคะแล้วกอ็อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเครื่องมือเครื่องใช้นะคะนักเรียนสังเกตดูว่า เครื่องมือของเขามีความประณีตมากขึ้นเลยทีเดียวใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นพิธีกรรมต่างๆนะคะเป็นพิธีกรรมฝังศพนะคะของคนในยุคหินใหม่นั่นเองนะคะ,ะทีนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะเมื่อมีการรวมกลุ่มการมีการเฏิบัเกรตรกรรมใช่ไหมคะคนเราก็ไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะก็เลยทำให้อยู่รวมกันเป็นชมุมชนแล้วก็กลายเป็นเมืองขึ้นมานะคะ เช่นเมืองคาตานฮยุกนะคะในประเทศตุรกีค่ะก็เป็นชุมชนยุคหินใหม่รุ่งเรืองก่อนอายะธรรมเมโสโปเตเมียนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นการขุดค้นพบหลักฐานทางโบราณาคดีนะคะโดยนักโบราณาคดีคะ่ะยุคต่อมานะคะยุคโลหะค่ะยุคโลหะเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ6000ปีล่วงม,มาแล้วนั่นเองนะคะในเวลานี้มนุษย์พัฒนาขึ้นโดยรู้จักการนำเอาโลหะมาทำเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็เครื่องประดับแล้วก็เป็นอาวุธค่ะ โลหะชนิดแรกนะคะที่มนุษย์นํามาใช้เป็นเครื่องมือก็คือทองแดงตะกั่วนะคะต่อมาก็รู้จักนําโลหะมาผสมกันโลหะผสมชนิดแรกที่มีความสําคัญคือสัมฤทธิ์ค่ะซึ่งเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกนั่นเองค่ะต่อมาเมื่อประมาณ3,500ปีร่วงม,มาแล้วนะคะจึงรู้จักนําเหล็กซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงและทนทานกว่ามาใช้ยุคโลหะนี้นะคะถือได้ว่ามนุษย์เข้าสู่ความเจริญขั้นอารยธรรมค่ะนักเรียนโดยมีองค์ประกอบสําคัญ5ประการได้แก่ มีความสามารถและความชำนาญในการใช้โลหะค่ะมีชุมชนใหญ่ระดับเมืองและมีการจัดระเบียบการปกครองค่ะมีการแบ่งงานกันตามอาชีพค่ะก็คือมีการทำงานตามความสามารถความถนัดแทนการที่คนเดียวทำงานทุกอย่างนั่นเองค่ะแล้วก็มีการทำปฏิทินและมีการใช้ตัวอักษรแหลงห่งอารยธรรมเรื่องแรกอยู่ที่รับร่มแม่น้ำ4แห่งได้แก่ร่มแม่น้ำไนในอียิปต์ค่ะร่มแม่น้ำไชกริสยูเฟติสนะคะในแถบเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ และลุ่มน้ำสินธุในเอเชียใต้และลุ่มน้ำพองเหอหรือแม่น้ำเหลืองในเอเชียตอนออกนั่นเองค่ะค่ะก็จบลงแล้วนะคะในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะสำหรับคุณครูนะคะก็จะพูดคุยกับนักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยุคสมัยประวิศาสเราไปพบกันในคาบหน้านะคะนักเรียนขอให้เรียนต่อคาถามของคุณครูด้วยนะคะคําถามแรกค่ะสมัยก่อนประวิศาสตะวันตกใช้หลักเกณฑ์ใดในการแบ่งยุคสมัยค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนตกใช้หลักเกณฑ์ใดในการแบ่งยุคสมัยค่ะและคำถามที่2นะคะยุคก่อนประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคเริ่มขึ้นเมื่อใดและมีลักษณะการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไรนะคะยุคก่อนประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคเริ่มขึ้นเมื่อใดและมีลักษณะการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไรของเรียนตอบคำถาม2ข้อของคุณครูที่ใต้เม้นในเฟซลุ่มด้วยนะคะหวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนค่ะและพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ